รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แม้ทรัพยากรน้ำมันจะเป็นขุมทรัพย์ของรัฐสุลต่านโอมาน และการส่งออกน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติ ก็เป็นหัวใจในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ แต่รัฐบาลโอมานก็ตระหนักดีว่า การพึ่งพาการส่งออกน้ำมันเพียงอย่างเดียว อาจไม่เพียงพอต่อการพัฒนาประเทศในระยะยาว จึงเริ่มมีการส่งเสริมด้านการลงทุนจากต่างประเทศ การท่องเที่ยว รวมถึงการพัฒนาศักยภาพของแรงงานในประเทศ การขยายตัวทางเศรษฐกิจของโอมานทำให้เกิดการจ้างงาน จนสามารถดึงดูดชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศจำนวนมาก โอมานกลายเป็นจุดหมายปลายทางแห่งหนึ่งของเหล่าผู้แสวงหาโอกาสของชีวิตจากดินแดนเอเชียใต้และอาเซียน รวมถึงคนไทยจำนวนหนึ่งที่เข้ามาในโอมานด้วยเหตุผลและเงื่อนไขของชีวิตที่แตกต่างกัน
ชุมชนไทยในประเทศโอมาน ปัจจุบันก็มีจำนวนไม่มากนักนะครับ ก็จะแบ่งเป็น กลุ่ม สตรีที่เป็นแม่บ้านนะครับที่เข้ามาสมรสกับชาวโอมาน นะครับมี คนทำงานนะครับเดินทางเข้ามาทำงานในประเทศโอมาน เช่นทำงานสายการบิน เป็นพนักงานประจำโรงแรม เป็นพนักงานบริการ เป็นแม่ครัวทำงานร้านอาหารนะครับแล้วก็มีนักเรียนไทย เมื่อปี 2563 เนี่ย ก็เกิดปัญหาบ้างนะครับ เพราะว่ามีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สถานทูตไทยก็ช่วยเหลือคนไทย ให้เขาเดินทางกลับประเทศไทย จำนวนเนี่ย คนไทยที่เราส่งกลับไปเนี่ยนะครับก็เกือบ 1,000 คนละนะครับก็อาจจะทำให้ชุมชนไทยในโอมานปัจจุบันเนี่ยก็ลดจำนวนลงบ้างนะครับ แต่ก็ยังมีชุมชนที่ อยู่ที่นี่อย่างถาวรนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยก็สถานทูตก็พยายามที่จะติดต่อ เสริมสร้างเครือข่ายให้กับชุมชนไทยที่อยู่ที่นี่นะครับเพื่อให้เกิดความใกล้ชิดเพื่อให้คนไทยเนี่ยรู้รักสามัคคีรู้จักกันนะครับแล้วก็เสริมสร้าง ภาพลักษณ์ภาพพจน์ของประเทศไทยให้กับชุมชนไทยในโอมานด้วยครับ
จากข้อมูลล่าสุดในปัจจุบันมีแรงงานชาวไทยที่เข้ามาทำงานในรัฐสุลต่านโอมานอย่างถูกต้องตามกฎหมายประมาณ 200 กว่าคน ส่วนใหญ่ทำงานอยู่ในภาคบริการ เช่น โรงแรม สปา ร้านอาหาร และสายการบิน
ตอนแรกเป็นทำอาชีพอีกแบบหนึ่งเลยก็คือเป็นนักร้องนักแสดงนะคะแล้วก็เราเริ่มอยากจะเปลี่ยนงานใหม่เพราะเราอยู่กับสายบันเทิงมานานมากก็เลยนึกถึงงานแอร์ขึ้นมาก็เลยตัดสินใจอ่ะงั้นลองศึกษาแล้วก็ลองสมัครดูแล้วบังเอิญว่าโอมานแอร์เป็นสายการบินแรกที่มาเปิดรับในช่วงนั้นก็เลยมาลองสมัครแล้วพอได้เข้ามาก็เลยได้มาอยู่ที่โอมานแอร์ก็การทำงานก็ค่อนข้าง แปลกใหม่เพราะว่าเราไม่เคยทำงานด้านบริการมาก่อนเลยก็คือปกติจะมี leave annual leave เนี่ยจะมาประมาณ2ปีครั้งค่ะซึ่งไอ้เพิ่งอยู่ได้ไม่นานก็เลยปีแรกเนี่ยจะมีแค่ครั้งเดียวก็เลยเหมือนกับว่าปีหนึ่งเราเฉลี่ยได้กลับไทยแค่ปีละครั้งเพื่อนร่วมงานที่โอมานส่วนใหญ่ก็จะมีหลากหลายสัญชาติเลยค่ะเพราะว่าเราเป็น international airline เราก็จะมีทั้งคนโอมานีเองแล้วก็มีทางยุโรปก็มีอินเดียก็มีฟิลิปปินส์ก็มีเอเชียก็คือมีทุกชาติเลยที่บางทีเราไม่เคยได้ยินชื่อประเทศนี้ก็มีค่ะ จริงๆแล้วอ่ะก่อนที่จะไปอ่ะ เรามีความรู้สึกไม่ได้คุ้นเคยกับคนที่เหมือนที่เราเรียกว่าแขกอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้คุ้นเคยเพราะเราไม่ได้เจอบ่อยเราอยู่ที่ไทยแต่พอไปอยู่ที่นู่นน่ะเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะคนแขกใจดีแล้วก็ผู้ชายที่นู่นเขามีความแมนมากก็คือเขาจะ ค่อนข้างดูแลผู้หญิงคือถ้าเราทำงานใน flight ที่มีลูกเรือที่เป็นผู้ชายโอมานีเนี่ยเราจะต้องสบายใจได้เลยว่า flight เนี้ยเราไม่เหนื่อยแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูแลแล้วก็จะไม่ค่อยปล่อยให้ผู้หญิงเนี่ยทำงานเพียงลำพังอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างขยันมากกว่าที่เราเคยจินตนาการเอาไว้ค่ะแล้วก็นิสัยดีเป็นคนสปอร์ตค่ะพึ่งพาได้ค่ะ
พนักงานต้อนรับบนสายการบินเป็นอาชีพที่หญิงสาวชาวไทยหลายคนใฝ่ฝันถึง โดยเฉพาะ สายการบินจากประเทศแถบตะวันออกกลาง รวมถึงโอมานแอร์ก็เป็นสายการบินที่มีพนักงานจากประเทศไทยประจำการอยู่จำนวนหนึ่ง
ตอนนี้เป็นแอร์โฮสเตสอยู่สายการบินโอมานแอร์ค่ะทำมาแล้ว 4 ปีค่ะ ก็ไม่ลำบากอะไรมากนะคะรถเขาไม่ค่อยติด รถไม่ติดเลย คือถ้าสมมติว่าเราจะเดินทางด้วยรถตู้หรือรถบัสก็ได้ค่ะ ถ้าแบบบางคนกลัวว่า ต้องเดินทางด้วยแท็กซี่ เพราะว่ากลัวจะเหมือนไปไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ารถติดไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะรถไม่ติดเลย แล้วก็เขาจะมีแอปเรียกแท็กซี่ค่ะ ที่ค่อนข้างไฮเทคเหมือน Grab บ้านเราอะค่ะ แล้วก็เขาเรียกว่า O Taxi คือเราสามารถกดเรียกแอป เรียกแท็กซี่มาเลย แล้วก็จะมี rate ราคาให้เหมือน Grab ทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ปลอดภัยใช่ค่ะ เรียกง่าย แล้วก็ไม่แพงด้วยค่ะ ถ้าแบบจะเดินทางจากตรงนี้ไปห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ง่าย แล้วก็เรื่องการกินอย่างเงี้ย <laughs> ก็ คือถ้าใครไม่ทานเนื้อนี่ก็จะมีปัญหานิดนึงอะค่ะ เพราะที่นู่นจะเนื้อเยอะไก่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนื้อไก่หมูก็จะไม่ค่อยมี หายากนิดนึงค่ะปกติก็ไม่ทานเนื้อเก่ง แต่พอไปอยู่ที่นู่นก็เริ่มหัดที่จะกินพวกเคบับชาวาม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกอาหารพื้นบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทานได้
หลายชีวิตที่ต้องใช้ชีวิตในดินแดนที่ห่างไกลจากบ้านเกิดอยู่นานหลายเดือน ในวัฒนธรรมที่แปลกใหม่ วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นเคย พวกเธอต้องปรับตัวเพื่อให้สัมพันธ์กับชาวโอมานที่นับถือศาสนาที่แตกต่างกัน
ก็ตอนอยู่ที่โอมานนะคะก็ ต้องปรับตัวอย่างแรกเลยคือเรื่องการแต่งกายอันนี้สำคัญมากค่ะ คือเราต้องเคารพสถานที่เขาไม่ว่าจะไปห้างหรือไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบอย่างถ้าเราไปทะเลอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำที่ค่อนข้างมิดชิดนะคะ คือจะไม่แบบใส่แบบวาบหวิวอะไรอย่างงี้ไม่ได้ ไปเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องใส่ยาวไว้ก่อนนะคะ แขนกุดก็ได้แต่ก็ไม่ควรอะไรเงี้ย คือเขาไม่ได้ strict มากว่าคุณจะต้องห้ามใส่ แต่คือถ้าเราเริ่มใส่แล้วเขาก็จะมีอาการแบบมองเรานิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเคารพสถานที่คือใส่ยาวๆไว้ก่อน รู้สึกว่าอย่างน้อยคือเราได้รับรู้ว่าที่ หลาย ๆ ประเทศอะค่ะเขาก็มีวิธีการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ที่แตกต่างจากประเทศไทยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็การที่เราไปอยู่ต่างประเทศเราก็ต้องเคารพในวัฒนธรรมของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความประทับใจที่มีกับประเทศโอมานก็คงเป็นผู้คนค่ะ เพราะว่าความเข้าใจของเราก่อนที่เราจะไป ด้วยความที่คนนั้นบอกมาคนนี้บอกมา มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราจะเข้ากับคนที่ประเทศโอมานได้หรือเปล่า เราจะเข้ากับคนแถบนั้นได้หรือเปล่า แต่ว่ากลายเป็นว่าเราไปเจอมิตรภาพดีๆเยอะมากที่มาจากคนโอมานี เราอาจจะไม่ได้คาดหวังไว้ด้วยว่าเขาจะเป็นคนใจดีแบบนี้ หรือว่าเขาจะเป็นคนที่แบบว่าน่ารักดูแลเราแบบนี้
นอกจากบุคลากรในธุรกิจภาคบริการแล้ว ธุรกิจด้านอาหารก็เป็นหนึ่งในธุรกิจที่กำลังเฟื่องฟูในหมู่ผู้ประกอบการจากเมืองไทย โดยมีการดำเนินการของกลุ่มสมาคมการค้านักธุรกิจไทยมุสลิม ที่มุ่งเปิดตลาดอาหารฮาลาลในประเทศโอมาน บทบาทของสมาคมนี้คือการสร้างช่องทาง พาผู้ซื้อชาวอาหรับ และผู้ขายจากเมืองไทยมาพบกัน
ภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับก็มีการบริโภคตลาดฮาลาลเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีความชื่นชอบในสินค้าไทยฉะนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นของการรวมตัวนักธุรกิจคือการนำสินค้าไทยนะครับไปขยายพื้นที่นะครับ ของตลาดฮาลาลโลกเราก็จะเริ่มต้นด้วยการที่จะแสวงหาโอกาสในประเทศโอมานก่อนนะครับโดยการที่จะหาโอกาสในการแสดงสินค้าโอกาสในเรื่องของการรวมผู้คนจัดอีเวนต์อะไรต่างๆมาหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการจองพื้นที่นะครับในการที่จะคว้าโอกาสนั้นไว้ให้กับผู้ประกอบการไทยเมื่อเราได้ผู้ประกอบการจำนวนครบแล้วเนี่ยเราก็จะจัดการปฐมนิเทศหรือ orientation นะครับนำมาดูเรื่องของสินค้าผลิตภัณฑ์ที่เขาจะนำพาไปว่าถูกต้องตอบโจทย์ตลาดของผู้ซื้อในประเทศโอมานได้อย่างไรนะครับบางผลิตภัณฑ์เนี่ยอาจจะออกแบบได้ไม่ตรงกับจริตของทางผู้ซื้อเช่นตะวันออกกลางนะครับก็มีบางผู้ประกอบการก็เปลี่ยนแพ็กเกจนะครับหรือว่าเพิ่มเติมในส่วนของภาษาอาหรับซึ่งเป็นภาษาราชการของประเทศตะวันออกกลางนะครับเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญทั้งทางตลาดตะวันออกกลางผู้เชี่ยวชาญทางภาษาเนี่ยเข้ามาอยู่ร่วมใน orientation นั้นด้วยนะครับซึ่งเราก็มีผลงานนะครับในการที่จะพานักธุรกิจไทยนะครับไปที่ตลาดโอมานโดยการนำพาไปออกนิทรรศการนะครับที่ประเทศโอมานนะครับโดยล่าสุดก็ไปที่ประเทศโอมานนะครับที่กรุงมัสกัตก็ได้รับผลตอบรับที่ดีนะครับแล้วก็กลับมาก็หลายคนก็มีแนวคิดนะครับที่จะมุ่งไปทางตลาดโอมานนะครับ
โอมานเป็นประเทศที่รุ่มรวยด้วยทรัพยากรน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ แต่ยังขาดแคลนทรัพยากรในด้านอื่นๆ ที่จะเพียงพอต่อการผลิตสินค้าทางด้านเกษตรกรรม หรือสินค้าจากธรรมชาติ ดังนั้นผู้ที่มองเห็นโอกาสก็จะสามารถสร้างศักยภาพทางธุรกิจของตนได้
ผมเป็นคนในพื้นที่จังหวัดตราดนะครับ มันเป็นวัตถุดิบมันมีเยอะมากที่จังหวัดตราด แล้วเนี้ย เราก็ไม่รู้ว่าจะ ทำอะไรดีก็ลองจับตัวนี้ดู น้ำมันไม้กฤษณาเนี่ยครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งครับมันไปในนามของประเทศไทยอ่ะ เราไปแล้วไปเปิดบูธเป็นแบบสินค้าหลากหลายของประเทศไทยไปเปิดตัวที่นู่นพักพวกเพื่อนๆกันนะชักชวนให้ไปลองดูก็เลยไปลองดู ก็ เราไม่เคยขายของขายตรงกับลูกค้าทางอาหรับเลยครับส่วนใหญ่แล้วเมื่อก่อนเนี่ยขายผ่านคนกลางมันก็ทำให้เรารู้แบบวิธีการขายวิธีการใช้แล้วเขาเอาไปทำอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเกี่ยวกับน้ำมันเนี่ยเขาจะไปใช้ผสมกับน้ำหอมหรือไม่ก็ทาตรงเลย ทาเพียวๆเลยใช้แทนน้ำหอมมาเพราะมันไม่มีแอลกอฮอล์นิยมมากครับนิยมส่วนใหญ่แล้วจะ 90% เลย90เกือบ 100% เลยต้องใช้หมดทุกคนนะครับตั้งแต่เล็กตั้งแต่เกิดเลย ถ้าเป็นน้ำหอมเป็นน้ำมันอย่างเงี้ย ต้องใช้ตั้งแต่วันเกิดยันวันตายเราต้องใช้ตลอดครับแล้วพวกนี้จะเป็นไม้จุดดม พวกนี้มันจะมีเตา เอาไว้จุดดมครับใช้แทนเอาคือควันมันจะออกมาแล้วมาติดเสื้อผ้าติดอะไรเงี้ยแทนน้ำหอมเรารู้อะไรมากขึ้นเยอะเลยเหมือนได้ไปศึกษาที่ประเทศเขาอะ ว่า ปลายน้ำแล้วมันเป็นยังไง ครับราคามันต้องเป็นแบบไหนเพราะเราขายอยู่ที่ประเทศไทยอะผ่านพ่อค้าคนกลางเราโดนกดเยอะมากเลยแล้วเราไปขายทางนู้นอ๋อที่แท้ พ่อค้าคนกลางนี่ไม่เหนื่อยเลยฮะเราจะเหนื่อยกว่าเขาเยอะมากครับ ก็ได้ผลตอบรับกลับมาครั้งแรกก็ดีครับได้ลูกค้ากลับมาเยอะมาก แล้วมาอีกครั้งหนึ่งในปีถัดไป เราก็เข้าไปอีกในงานนี้อีกครั้งหนึ่ง ครับแล้วทีนี้ก็มีลูกค้าชักชวน ให้สนใจให้เปิดร้านทางโอมานไหม เราก็ลองเช็คดูเช็คอะไรมันก็น่าสนใจเนาะมีคนขายให้อะไรเงี้ย ก็เลยตอบตกลงเข้าไปตอนนี้เราก็เปิดร้านอยู่ที่โอมานแล้ว
เป็นลักษณะของคนไทยที่มาอาศัยอยู่ต่างถิ่น มักจะรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมร่วมกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน การได้พบเจอผู้คนที่พูดภาษาเดียวกัน กินอาหารแบบเดียวกัน และเข้าใจในความรู้สึกของกันและกัน
คุณภาพชีวิตของคนไทยที่อยู่ที่ประเทศโอมานนะครับ ค่อนข้างดี สิ่งที่สถานทูตไทยเนี่ยพยายามจะทำกับโอมานกับคนไทยที่อยู่ในโอมานเนี่ย ไม่ใช่เรื่องการเข้าไปดูแล ไม่ใช่เรื่องการเข้าไปแก้ปัญหา แต่เป็นเรื่องของการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนไทย สร้างเครือข่ายการติดต่อกับสถานทูต สร้างกิจกรรมที่ทำให้ชุมชนไทยของเราเนี่ย มีความสัมพันธ์ มีจุดร่วมกันกับภาคราชการนะครับแล้วก็เสริมสร้าง กิจกรรมภาพลักษณ์ภาพพจน์ของประเทศเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะคนไทยทุกคนนั้นเนี่ยทำหน้าที่เนี่ยไม่ได้ต่างจากการเป็นทูตของประเทศไทยที่ประจำอยู่ที่โอมานเลยนะครับเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก แล้วก็เราก็ภูมิใจนะครับภูมิใจกับชุมชนไทยของเราที่นี่มาก ขอบคุณชุมชนไทยที่อยู่ที่ประเทศโอมานเพราะว่าสถานทูตได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งนะครับ ในทุกโอกาสที่เราเชิญชุมชนไทยมาเข้าร่วมในการจัดงานวันชาติไทยนะครับงานจัดงานเฉลิมวันเฉลิมพระชนมพรรษา การถวายพระพรพระบรมวงศานุวงศ์คนไทยก็มาร่วม มาทำอาหารเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับมีการออกร้านอาหารไทยร่วมกันนะครับซึ่งก็เป็นที่นิยมมากนะครับเป็นภาพลักษณ์ที่ คนต่างชาติแขกชาวต่างประเทศเมื่อเขาได้เห็นเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเป็นชุมชนที่เข้มแข็งไม่มีปัญหานะครับนี่คือสิ่งที่สถานทูตพยายามที่จะ ทำมีนโยบายที่จะส่งเสริมเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับ ต่อเนื่องต่อไปครับ
อาชีพที่เป็นที่นิยมมากที่สุดในหมู่แรงงาน ผู้ปรารถนาจะมาไขว่คว้าโอกาสในโอมาน คือพนักงานสปา หรือหมอนวดแผนโบราณ
พี่ทำเป็น spa supervisor ค่ะที่โรงแรม Millennium Hotel ส่วนมากก็ถ้าลูกค้าล้นพี่ถึงจะได้นวดอะค่ะ เพราะว่าพี่เป็น supervisor ก็ดูแลทุกอย่างอะค่ะก็ดูแลตรงเคาน์เตอร์ด้วย reception ก็คือดูแลทุกอย่างค่ะก็คือพี่ได้เดือนหนึ่งก็ 450 เรียวอะค่ะแล้วก็จะมี service charge ด้วยค่ะเรียวหนึ่งก็ตกประมาณ 80 บาทค่ะ แล้วอยู่ที่ค่าเงินของบ้านเราค่ะ ก็ 82 บาท 80 บาท บางทีค่าเงินบาทแข็งก็เหลือ 78 บาทค่ะ ก็อยู่ได้ค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้จ่ายอะค่ะ ก็คืออยู่ในโรงแรมเลย ถ้าเราไม่ออกไปข้างนอกค่ะ เราจะทำอาหารทานเองตอนวันหยุดนะคะ วันหยุดหรือแล้วก็หลังจากเลิกงานนะคะ เรื่องอาหารการกินเรื่องหมูใช่ไหมคะที่มุสลิมมันก็จะมีขายค่ะ มันจะมีแหล่งเพราะที่นู่นก็จะมีพวกอินเดียที่กินหมูแล้วก็พวกยุโรปก็คือจะมีที่ห้างก็จะมีแต่มันก็จะแบ่งเป็นห้องเลยค่ะ ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ทำจากหมูเนี่ยเขาก็จะปิดเป็นห้องเลยเป็นห้องเย็นเราเข้าไปเราก็เลือกได้ แล้วเวลาเราก็มาจ่ายเงินปกติค่ะแอลกอฮอล์นี่ก็คือเราจะถ้าเราต้องการดื่มเราก็จะไปที่โรงแรมค่ะ หรือบางคนเขาก็จะมีเอกสารค่ะก็คือทำแอลกอฮอล์ license ก็คือสำหรับซื้อค่ะ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ซื้อไม่ได้ค่ะ ที่โอมานเขาไม่ได้เคร่งมากนะคะ ก็คือเราก็แต่งตัวปกติค่ะ แต่ก็ไม่ใช่สายเดี่ยวอะไรเงี้ยค่ะ ก็แต่งตัวตามสบาย ในส่วนของที่รัฐบาลที่เขาช่วยเหลือใช่ไหมคะ ก็ถ้ามีปัญหาทุกอย่างก็คือเราสามารถที่จะเข้าที่ Manpower ได้เลยค่ะ ก็สามารถช่วยเราแล้วก็เรื่องการเจ็บป่วยเราก็ใช้มันก็เหมือนบ้านเราค่ะ ก็คือใช้ประกันสังคม เราก็รักษาฟรีค่ะใช้สิทธิ์รักษาฟรี เวลาเรามีเขาเรียกว่าวีซ่าทำงานคือวีซ่าทำงานก็คือทางบริษัทจะต้องทำตัวนี้ให้เลยค่ะในส่วนของประกันสังคมก็คือถ้าเจ็บป่วยตายก็คือเขาจะมีสวัสดิการตรงนี้ให้ค่ะ
นอกจากผู้ที่เข้ามาทำงานในประเทศโอมานแล้ว ยังมีผู้หญิงไทยอีกกลุ่มหนึ่ง ที่แต่งงานกับชาวโอมาน และย้ายมาอยู่ที่นี่ตามสามี สำหรับพวกเธอ ที่นี่คือบ้านหลังที่สอง
ตามหลักศาสนาของอิสลามแล้วเนี่ยปกติแล้วถ้าผู้หญิงหรือฝ่ายชายเนี่ยแต่งงานกันเนี่ยทางฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงก็ต้องเข้ารับ เปลี่ยนศาสนาเป็นมุสลิมหรือทางเป็นอิสลามค่ะซึ่งดิฉันเนี่ยแต่งงานกับ สามีที่เป็นคนชาติโอมานก็คือเป็นมุสลิมดิฉันก็ต้องเปลี่ยนศาสนาเป็นศาสนาอิสลามค่ะตามหลักแล้วเนี่ยทางสามีเนี่ยก็คือต้องแจ้งทางครอบครัวให้ทราบก่อนนะคะเราถึงจะได้รับการยอมรับก่อนถึงจะเริ่มพิธีหรือแต่งงานกันได้ตามหลักศาสนาค่ะ ตามหลักของกฎหมายที่นี่แล้วอะค่ะก็คือถ้าเป็นภรรยาหรือเป็นบุตรของชาติชาวโอมานเนี่ยจะสามารถมีสิทธิประโยชน์ในการ เล่าเรียนฟรีนะคะแล้วก็ เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในเรื่องพยาบาลคือสถานพยาบาลเนี่ยฟรีค่ะ แล้วก็ยังมีสิทธิประโยชน์มากมายนะคะอย่างเช่นดิฉันเนี่ยปกติก็คือเป็นสัญชาติไทยถูกไหมคะแต่ถ้ามีระยะเวลาแต่งงานที่ตามที่รัฐกำหนดเราก็สามารถยื่นขอเรื่องทำพาสปอร์ตได้ค่ะก็คือเป็นสามารถขอสัญชาติเป็นชาติโอมานได้เหมือนกันก็คือสามารถถือ2สัญชาติได้ค่ะ
ส่วนผู้หญิงนะคะก็ทำงานปกตินะคะสามารถที่จะไปทำงานนอกบ้านได้หรือเป็นระดับผู้บริหารได้หรือทำงานในส่วนของ government ได้ปัจจุบันนี้โอมานก็เปิดกว้างให้กับผู้หญิงนะคะได้ทำงานได้มีอิสรภาพในการทำงานในความรู้ของตัวเองที่สามารถทำงานได้แล้วก็ ไม่ถึงกับต้องอยู่บ้านตลอดเวลาขณะที่เรื่องในบ้านก็อย่าให้ขาดตกบกพร่องนี่คือ คุณสมบัติของผู้หญิงนะคะที่ยังไม่ปิดกั้นโดยขอบเขตหรือว่าไม่ห่วงห้ามก็สามารถทำงานได้ค่ะ
สำหรับนักเรียนนักศึกษาไทย การไปเรียนต่างประเทศเป็นหนทางหนึ่งในการแสวงหาความรู้และประสบการณ์ การใช้ชีวิตที่หาไม่ได้ในบ้านเกิด ที่รัฐสุลต่านโอมาน ในแต่ละปีจะมีนักเรียนไทยมาเรียนที่มหาวิทยาลัยต่างๆ แม้รัฐสุลต่านโอมานจะไม่ใช่จุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับการเลือกมาศึกษา แต่นักเรียนไทยที่นี่ล้วนมาด้วยจิตใจมุ่งมั่น ในประเทศมุสลิมโลกอาหรับที่มีความเคร่งครัดทางศาสนาพอสมควร
ผมเรียนด้าน คณะศึกษาศาสตร์นะครับและเอกนิติศาสตร์อิสลามและการเผยแพร่นะครับเป็นมหาลัย อัลอูลุมชะรีอะห์เป็นของ กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสมบัติของโอมานครับ คือภาษาอาหรับเนี่ยผมเรียนตั้งแต่เล็กๆนะครับอย่างที่เดิมทีผมเป็นมุสลิมนะครับแต่ว่าจะไม่ ลึกซึ้งนะครับ เรียนเป็นขั้นพื้นฐานนะครับก็เลยเข้าใจภาษาอาหรับแรกๆพูดถึงการกินอาหารการกินอย่างที่ทราบดีอย่างประเทศอ่าวอาหรับเนี่ยก็จะกินพวกเครื่องเทศซะมากกว่านะครับก็ต้องปรับตัว ค่อยๆปรับตัวโดยแรกๆเนี่ยผมอาจจะเอาน้ำพริกของไทยแล้วเนี่ยไปกินกับข้าวหมก <laughs> ของอาหรับเพราะว่าผมเป็นเด็กทุนแล้วก็เขาจะมีหอให้นะครับแล้วก็ทางมหาลัยก็จะมีเลี้ยงอาหารให้ซึ่งตรงเนี้ยเขาเลี้ยงอาหารอาหรับเป็นข้าวหมกผมก็เลยต้องเอา <laughs> พวกน้ำพริกมากินกับข้าวหมกเพื่อจะให้ไม่เกิดความ เลี่ยนนะครับ
นักเรียนไทย ที่เข้ามาเรียนหนังสือที่ประเทศโอมาน ปัจจุบันมีประมาณ 6 คนนะครับ นักเรียนที่เข้ามาที่โอมานเนี่ยเป็นนักเรียนทุน ของรัฐบาลโอมานทั้งสิ้นนะครับรัฐบาลโอมานเนี่ย ให้การดูแล นักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษานี่อย่างดี จัดที่พักอาศัยนะครับจัดการเรียนการสอนนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องชีวิตส่วนตัวเนี่ยเรียกว่านักเรียนของเรา ที่เข้ามาเรียนที่โอมานเนี่ยไม่เคยประสบปัญหาอะไรเลยนะครับก็เรียกว่ามีการดูแลทุกอย่างอย่างรัดกุมนะครับผมก็คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่สะท้อน ความร่วมมือที่ ดีมากระหว่างประเทศไทยกับประเทศโอมานนะครับ
การอยู่ห่างไกลจากบ้านเกิดในโลกที่แตกต่างทั้งทางศาสนา วัฒนธรรม การแต่งกาย อาหารการกิน ย่อมไม่ใช่เรื่องง่าย คนไทยทุกคนที่นี่ต่างต้องสร้างพลังให้ตัวเอง เพื่ออยู่รอดในความแตกต่าง และแม้จะแตกต่าง ทุกคนย่อมมีคุณค่าแห่งความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน เพราะทุกคนคือประชากรแห่งโลกใบเดียวกัน พลังในการขับเคลื่อนตัวเองของพวกเขา จะส่งผลต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศเช่นกัน